เคยเป็นไหมคะ เวลาเราเลื่อนดูโซเชียลมีเดียอยู่เพลินๆเนี่ย แล้วก็ปุ๊บไปเจอรูปเพื่อนไปปาร์ตี้กัน แต่ว่า เอ๊ะ เราไม่ได้รับเชิญ ในเสี้ยววินาทีนั้นเลยนะคะ ความรู้สึกแบบจี๊ดๆในใจเนี่ยมันมาจากไหนกันนะ ความน้อยใจ ความรู้สึกเหมือนถูกทิ้ง มันเกิดขึ้นตอนไหนกันแน่ วันนี้เราจะมาสืบสวนกันค่ะ เราจะย้อนรอยกลับไปหาจุดเกิดเหตุของอารมณ์เราทั้งหมดเลย จุดที่ในทางพุทธปรัชญาเรียกว่าผัสสะค่ะ
ใช่เลยครับ มันคือการไปสำรวจที่ต้นตอจริง ๆ เลยนะ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย เราจะไม่ได้มานั่งท่องศัพท์บาลียากๆกัน แต่เราจะมาดูกันว่าไอ้เจ้าผัสสะหรือการกระทบเนี่ยมันทำงานยังไงในชีวิตจริง และมันเป็นฟันเฟืองตัวแรกในวงจรที่สร้างปัญหาให้เราได้ยังไง และที่สำคัญสุดๆเลยก็คือ เมื่อเรารู้ทันกลไกนี้แล้วเนี่ย เราจะใช้ประโยชน์จากมันเพื่อรับมือกับโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งเร้าแบบทุกวันนี้ได้ยังไงครับ
โอเคค่ะ งั้นมาเริ่มแกะรอยกันเลย คำว่าผัสสะนี้ฟังดูเหมือนจะธรรมดามากเลยนะคะ ก็แค่การสัมผัส แต่จากข้อมูลที่เราได้รับมา มันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คือมันไม่ใช่แค่ผิวหนังเราไปโดนอะไร แต่เป็นจุดเริ่มต้นของประสบการณ์ทั้งหมดในใจเราเลย ลองนึกภาพตามนะครับ สมมุติว่าจิตของเราเนี่ยเป็นเหมือนเรือที่ลอยอยู่ในแม่น้ำ
อืม แม่น้ำแห่งประสบการณ์
ใช่ครับ ที่มันไหลเชี่ยวตลอดเวลาเลย ทั้งภาพ ทั้งเสียง ความคิดต่างๆ ถ้าไม่มีอะไรให้เกาะเนี่ย จิตก็จะลอยไปเรื่อยๆเลย ทีนี้ผัสสะในคัมภีร์เขาเปรียบเหมือนเสาเขื่อน หรือหลักที่ปักเอาไว้ในน้ำนะครับ
อ๋อ เป็นตัวให้เกาะ
ใช่ครับ พอกระแสน้ำพัดพาเอาอารมณ์อะไรผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือเสียงเพลง จิตของเราก็จะเข้าไปคว้าหรือผูกตัวเองไว้กับหลักนั้น นี่แหละครับคืออาการของผัสสะ คือการที่จิตไปจดจ่อหรือเชื่อมต่อกับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง
เป็นภาพที่ชัดมากเลยค่ะ คือมันไม่ใช่แค่การกระทบแบบฟิสิกส์ แต่เป็นการเกาะเกี่ยวกันทางใจ แล้วการเกาะเกี่ยวที่ว่านี้ มันต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างคะ ถึงจะเรียกว่าผัสสะที่สมบูรณ์ได้
มันเหมือนกับการเกิดประกายไฟครับ คือมันต้องมี 3 อย่างมาเจอกันพอดีเป๊ะๆ ขาดอันใดอันหนึ่งไปก็ไม่เกิด
3 อย่างมีอะไรบ้างคะ
1. คืออายตนะภายใน หรือเครื่องรับสัญญาณของเรา เช่นดวงตา 2. คืออายตนะภายนอก หรือตัวสัญญาณที่ลอยมา เช่น รูปภาพสวยๆ และ 3. ซึ่งสำคัญมาก คือวิญญาณ หรือตัวการรับรู้ที่เกิดขึ้นจากการทำงานของเครื่องรับสัญญาณนั้น
อ๋อ
พอ 3 อย่างนี้มาประชุมพร้อมกันในเสี้ยววินาที
ปึ้งเกิดขึ้นเลย
ใช่ครับ นั่นแหละครับ คือผัสสะยกตัวอย่างง่าย ๆ เลยนะ คนตาบอดต่อให้มีดอกไม้ที่สวยที่สุดในโลกอยู่ตรงหน้า ก็ไม่เกิดการกระทบทางตา เพราะว่าขาดองค์ประกอบแรกไป
เข้าใจแล้วค่ะ มันคือ moment ที่โลกภายนอกกับโลกภายในของเรามาเชื่อมกันจริง ๆ แล้วจุดนี้แหละที่ในข้อมูลบอกว่าเป็นข้อต่อสำคัญในวงจรที่เรียกว่า ปฏิจจสมุปบาท หรือวงจรแห่งทุกข์ ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะเนี่ย
มันเป็นเหมือนโดมิโนตัวแรกครับ พอผัสสะล้มลงปุ๊บ มันจะไปชนโดมิโนตัวต่อไปให้ล้มตามทันทีเสมอเลย
แล้วโดมิโนตัวนั้นคืออะไรคะ
คือเวทนาหรือความรู้สึกครับ นี่คือกฎธรรมชาติเลย มีผัสสะเมื่อไหร่ ต้องมีเวทนาเมื่อนั้น ไม่มีข้อยกเว้นครับ
เดี๋ยวนะคะ หมายความว่าทุกครั้งที่ตาเราเห็นอะไร หูเราได้ยินอะไร หรือใจเราคิดอะไรเนี่ย มันจะเกิดความรู้สึกตามมาทันทีเลยเหรอคะ
ทันทีเลยครับ
อย่างเช่น สมมุติว่าเห็นข้อความจากเจ้านายเด้มขึ้นมาตอนดึกๆ
ครับ
อันนั้นคือผัสสะ
ครับ
แล้วใจมันอุบวุบอยู่วิวขึ้นมาทันทีเลย อันนี้คือเวทนา แบบนี้คือใช่เลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ นั่นเป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบมากของการทำงานของมันในชีวิตจริง การเห็นข้อความคือจักษุสัมผัส และมโนสัมผัส และความรู้สึกวิววิวที่ตามมาทันทีนั่นแหละครับ คือเวทนา
อืม
ในพระสูตรมีอุปมาเรื่องไม้สีไฟที่ทรงพลังมาก ท่านบอกว่าเหมือนเราเอาไม้สองอันมาสีกัน ความร้อนย่อมเกิดขึ้นฉันใด
อ๋อ
การที่อายตนะภายในอย่างตา กับอายตนะภายนอกอย่างข้อความ มากระทบกัน เวทนาก็ย่อมเกิดขึ้นฉันนั้น มันเป็นผลโดยตรงที่แยกจากกันไม่ได้เลยครับ
ประเด็นก็คือ พอไม้สีไฟมันหยุดสีกัน ความร้อนก็หายไป แสดงว่าถ้าเราเข้าใจตรงนี้ เราก็จะเห็นว่าความรู้สึกสุขหรือทุกข์ที่เกิดขึ้น มันก็ไม่ได้อยู่ถาวร มันเกิดขึ้นเพราะมีการกระทบ พอการกระทบจบไป มันก็หายไปเหมือนกัน
ถูกต้องครับ นั่นคือหัวใจเลย คือการเห็นว่ามันเป็นแค่ปรากฏการณ์ชั่วคราว ไม่ใช่ความทุกข์ของเราที่ต้องไปแบกไว้ตลอด แต่คำถามที่น่าสนใจกว่าก็คือ แล้วการกระทบหรือผัสสะเนี่ยมันมีกี่แบบกันแน่ เพราะดูเหมือนว่าการกระทบจากการเห็นข้อความของเจ้านาย มันจะสร้างปัญหาได้มากกว่าการที่ลมพัดมาโดนผิวเราเฉยๆนะครับ
นั่นสิคะ ในข้อมูลที่เราได้มา มีการแบ่งประเภทของผัสสะที่น่าสนใจมากๆเลย คือแบ่งเป็นปฏิฆสัมผัส กับอธิวุจนะสัมผัส สองคำนี้ฟังดูยากนิดนึง แต่พอเข้าใจแล้วมันเหมือนทำให้เราเห็นกลลวงของจิตใจตัวเองเลยค่ะ
ใช่ครับ ลองมาดูกันง่าย ๆ แบบนี้นะครับ ปฏิฆสัมผัส คือการกระทบของข้อมูลดิบ มันเกิดขึ้นผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 5 คือตา หู จมูก ลิ้น กาย มันเป็นแค่การรับรู้แบบเพียวๆเลย เช่นตาเห็นแค่แสงสี รูปทรงบางอย่าง หูได้ยินแค่คลื่นเสียง ยังไม่มีการตีความไม่มีความหมายอะไรทั้งสิ้น
โอเค ข้อมูลดิบแล้วอธิวจนะสัมผัสล่ะคะ
อธิวจนะสัมผัสนี่แหละครับ คือตัวเปลี่ยนเกมเลย มันคือการกระทบจากความหมาย หรือการกระทบจากเรื่องราวซึ่งเกิดขึ้นในใจเท่านั้น มันคือขั้นตอนที่จิตของเราเอาข้อมูลดิบจากปฏิฆสัมผัสมาแปะป้าย ตีความโดยอาศัยความจำเก่าๆที่เรามีอยู่
ในข้อมูลที่เรามีเนี่ยมีตัวอย่างเรื่องนาฬิกาที่ดีมากเลยค่ะ สมมุติเราเดินผ่านร้านแล้วเห็นนาฬิกาเรือนหนึ่งนะคะ วินาทีแรกสุดเลยที่ตาเห็น อันนั้นคือปฏิฆสัมผัสใช่ไหมคะ คือเห็นแค่แสงสะท้อนจากโลหะ เห็นรูปทรงกลมๆ แต่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคืออะไร
ถูกต้องครับ เป็นข้อมูลดิบล้วนๆเลย ยังไม่มีความหมายอะไร
แล้วเสี้ยววินาทีต่อมา ใจเราก็ดึงข้อมูลจากความจำขึ้นมาทันที แล้วบอกว่า อ๋อ นี่คือนาฬิกา แล้วก็อาจจะมีข้อมูลเพิ่มมาอีกว่า นี่คือนาฬิกายี่ห้อหรูที่เราอยากได้มานานแล้ว แต่ไม่มีเงินซื้อ ไอ้จังหวะที่สองนี่แหละ คืออธิวิจนะสัมผัสถูกไหมคะ
ใช่เลย และจุดนี้คือจุดที่สำคัญที่สุดของการสนทนาของเราวันนี้เลยครับ ความทุกข์ของมนุษย์เราส่วนใหญ่เนี่ย มันไม่ได้เกิดจากปฏิฆะสัมผัส คือการเห็นแค่แสงสี แต่ความทุกข์มันระเบิดขึ้นมาตอนที่อธิวจนะสัมผัสทำงานเนี่ยแหละครับ ตอนที่เรื่องราวและความหมายมันถูกสร้างขึ้นมา นี่คือนาฬิกาที่ฉันอยากได้แต่ไม่มีปัญญาซื้อ หรือนี่คือนาฬิกาที่แฟนเก่าเคยซื้อให้ เรื่องราวเหล่านี้ต่างหากที่ทำให้ใจเราเป็นทุกข์ ไม่ใช่แค่ก้อนโลหะบนข้อมือ
โห พอแยกแบบนี้แล้วมันชัดมากเลยค่ะ เหมือนเราโดนหลอกมาตลอดเลย เรานึกว่าเราทุกข์เพราะสิ่งของหรือคำพูด แต่จริงๆ เราทุกข์เพราะเรื่องราวที่ใจเราสร้างขึ้นมาเกี่ยวกับสิ่งนั้น เอาละค่ะ ทฤษฎีแน่นมาก แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะ เราจะทำยังไง เราคงจะห้ามตาไม่ให้เห็น ห้ามหูไม่ให้ได้ยินไม่ได้ ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ ผัสสะก็ต้องเกิดขึ้นตลอดเวลา แล้วเราจะจัดการกับมันยังไงดีคะ
เป็นคำถามที่สำคัญที่สุดครับ เป้าหมายไม่ใช่การหนีผัสสะนะ เพราะมันเป็นไปไม่ได้
ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่เนาะ
ใช่ครับ แต่คือการเรียนรู้ที่จะรับมือกับมันอย่างชาญฉลาด ซึ่งเครื่องมือชิ้นแรกที่ส่งพลังมาก ก็คือโยนิโสมนสิการ หรือถ้าพูดง่ายๆก็คือ ศิลปะในการคิดให้ถูกวิธี มันเปรียบเสมือนตัวสับรางรถไฟของความคิดเลยครับ พอมีผัสสะเกิดขึ้นปุ๊บ เราจะสับรางให้ความคิดของเราวิ่งไปในทางที่สร้างสรรค์ หรือจะปล่อยให้มันวิ่งไปในทางที่ทำร้ายตัวเอง
ขอยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมคะ สมมุติมีคนมาพูดจาไม่ดีใส่เรา การกระทบหรือผัสสะเกิดขึ้นแล้ว
เยี่ยมเลยครับ ถ้าเราคิดไม่ถูกวิธีหรืออโยนิโสมนสิการ เราจะสับรางไปทางอกุศลทันที
ความคิดที่ขึ้นมาคือ มันด่าฉัน มันไม่ให้เกียรติฉัน พอเรายึดมั่นว่ามีฉันโดนกระทำปุ๊บ โทสะหรือความโกรธก็ตามมาทันที
อืม
แต่ถ้าในสถานการณ์เดียวกัน เราฝึกที่จะคิดให้ถูกวิธี เราอาจจะสับรางความคิดไปอีกทางหนึ่ง เช่น นี่เป็นเพียงเสียงที่กระทบหูแล้วก็ดับไป หรือเขากำลังมีวันที่แย่ของเขาก็ได้ ไม่เกี่ยวกับเราเลย หรือแม้กระทั่ง นี่คือผลของกรรมเก่าที่เราเคยทำมา พอคิดแบบนี้ได้เรื่องราวของฉันที่ถูกโจมตีมันก็เบาลง ความโกรธก็ไม่เกิดขึ้น อาจจะกลายเป็นความเมตตาหรืออุเบกขาแทนครับ
มันคือการเลือกเรื่องราวที่จะเล่าให้ตัวเองฟังในเสี้ยววินาทีนั้น ฟังดูเหมือนง่าย แต่จริง ๆ คงต้องฝึกฝนน่าดูเลยนะคะ แล้วมีเครื่องมืออื่นอีกไหมคะ ที่จะช่วยเราได้
มีครับ เครื่องมือชิ้นที่ 2 คือ อินทรียสังวร หรือการสำรวมอินทรีย์ครับ ถ้าแปลเป็นภาษายุคนี้ ก็คือการเป็นยามเฝ้าประตูใจของตัวเองครับ ประตูทั้ง 6 ของเราเนี่ย มันเปิดรับข้อมูลตลอดเวลา ถ้าเราไม่มียามเฝ้า ใครจะเข้าจะออกก็ได้ กิเลสโจรผู้ร้าย ก็ทะลักเข้ามาได้สบาย
หนูชอบภาพนี้มากเลยค่ะ ยามเฝ้าประตูใจ
ๆครับ
สติของเราก็คือนายทวารคนนั้นใช่ไหมคะ คอยสกรีนว่าข้อมูลที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นมิตรหรือเป็นศัตรู ถ้าเห็นรูปที่ยั่วยวนกิเลสเข้ามา ยามคนนี้ก็จะรีบปิดประตู ไม่ปล่อยให้มันเข้ามาปั่นป่วนในเมืองแห่งจิตใจของเรา โอ้ย แต่สงสัยว่าตอนนี้ยามของหนูคงหลับอยู่หน้าประตูแน่ ๆ เลยค่ะ ปล่อยให้ทุกแจ้งเตือนทุกข่าวลบเข้ามาหมดเลย
เราส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนั้นครับ อีกอุปมาหนึ่งที่คลาสสิกมากคือ เต่าครับ เวลาเต่าเห็นภัยอันตรายมันจะทำยังไงครับ
ก็หดหัวหดขาเข้าไปในกระดอง
ใช่เลยครับ มันจะหดอวัยวะทั้งหมดเข้าไปในกระดองที่ปลอดภัยของมันทันที ผู้ปฏิบัติก็เหมือนกันครับ เมื่อเห็นว่าอารมณ์ภายนอกเริ่มจะเป็นพิษเป็นภัย ก็ให้ดึงจิตกลับเข้ามาอยู่กับฐานที่มั่นภายใน เช่นลมหายใจหรือการรับรู้ร่างกาย ไม่ต้องส่งจิตออกไปสู้รบปรบมือกับโลกภายนอกโดยไม่จำเป็น นี่คือการสำรวมที่ฉลาดมากครับ
สุดยอดเลยค่ะ แต่รู้สึกว่าทั้งสองวิธีนี้มันยังต้องใช้ความคิดการพิจารณาอยู่ แล้วถ้าเราเจอสถานการณ์ที่มันเร็วมากๆล่ะคะ แบบว่าโดนว่าปุ๊บโกรธปั๊บเลย ยังไม่ทันได้คิดด้วยซ้ำมีวิธีไหนที่มันตัดฉับได้ทันทีที่ต้นตอเลยไหมคะ
มีครับ และนี่คือเทคนิคที่สั้น กระชับ และลึกซึ้งที่สุด มาจากคำสอนที่พระพุทธเจ้าตรัสกับพาหิยะ นั่นคือ สักแต่ว่าครับ เห็นก็สักแต่ว่าเห็น ได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยิน
สักแต่ว่าเห็น มันต่างจากที่คนทั่วไปเห็นยังไงคะ
ต่างกันมหาศาลครับ คนทั่วไปเวลาเห็น สมองจะทำงานต่อทันที ฉันเห็นของสวย ฉันเห็นของน่าเกลียด มันมีตัวฉันเข้าไปเป็นเจ้าของการเห็น และเป็นเจ้าของสิ่งที่ถูกเห็นทันที
อืม
แต่การปฏิบัติแบบสักแต่ว่าเห็น คือการฝึกดูเฉยๆ การเห็นกำลังเกิดขึ้น จบแค่นั้น มันเป็นเพียงกระบวนการทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นเมื่อมีตา รูป แล้วก็การรับรู้มาเจอกัน ไม่มีชั้นในนั้น ไม่มีเรื่องราวต่อยอด นี่คือการตัดวงจรทันทีที่ปฏิฆสัมผัสเกิดขึ้น ก่อนที่อธิวจนะสัมผัสหรือไอตัวสร้างเรื่อง มันจะทันได้เริ่มทำงานด้วยซ้ำ
โอ้โห นี่คือการหยุดโดมิโนตัวแรกไม่ให้ล้มเลย เราเดินทางกันมาไกลมากนะคะ จากแค่คำถามว่าความรู้สึกจี๊ดๆมันมาจากไหน จนมาเจอจุดเกิดเหตุที่เรียกว่าผัสสะ แล้วก็พบว่ามันคือสมรภูมิสำคัญที่เราจะเลือกว่าจะโดนมันมัดไว้ หรือจะเป็นอิสระจากมัน
ใช่ครับ และในยุคดิจิตอลแบบนี้ ความเข้าใจเรื่องนี้ยิ่งสำคัญเป็นทวีคูณเลยครับ เพราะผัสสะของเราทำงานหนักกว่ายุคไหนๆในประวัติศาสตร์มนุษย์ การเลื่อนฟีดหนึ่งครั้ง เราอาจจะเจอผัสสะเป็นร้อยเป็นพันครั้ง ทั้งรูปภาพ วิดีโอ ข้อความ ดังนั้นการฝึกบริโภคสื่ออย่างมีสติ ก็คือการเลือกผัสสาหารที่ดีให้ตัวเองนั่นเอง ไม่ใช่แค่เลือกอาหารที่กินเข้าปาก แต่ต้องเลือกอาหารที่รับเข้ามาทางตาและหูด้วยครับ
รับผัสสาหารที่เป็นพิษเข้ามาแล้วล่ะคะ เช่น อ่านข่าวแล้วเครียด คิดฟุ้งซ่านไม่หยุด มีเทคนิคอะไรที่เอาไปใช้ได้ทันทีไหมคะ
มีเทคนิคง่ายๆเลยครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่รู้สึกว่ากำลังจมอยู่กับความคิด ซึ่งเป็นมโนสัมผัสที่วุ่นวาย ให้ลองย้ายฐานของผัสสะอย่างจงใจครับ ย้ายความสนใจทั้งหมดมาที่กายสัมผัสแทน เช่น ความรู้สึกของลมหายใจที่กระทบปลายจมูก หรือความรู้สึกของฝ่าเท้าที่เหยียบอยู่บนพื้น หรือก้นที่กดลงบนเก้าอี้
อ๋อ ย้ายจุดสนใจ
ใช่ครับ การเปลี่ยนฐานที่เกาะของจิตจากลอกความคิดที่ซับซ้อน มาสู่การรับรู้ทางกายที่เรียบง่ายในปัจจุบันขณะ มันสามารถตัดวงจรความเครียดและความฟุ้งซ่านได้อย่างน่าทึ่งเลยครับ
มีคำกล่าวที่ว่า ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาท ผู้นั้นเห็นธรรม จากการสำรวจของเราในวันนี้ ก็อาจจะพูดได้ว่า การเริ่มต้นหัดเห็นความจริงของผัสสะก็คือการก้าวเท้าแรกบนเส้นทางนั้น ก่อนจะจากกันไป อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ไปลองสำรวจกับตัวเองดูนะคะ ครั้งต่อไปที่ความรู้สึกแรงๆ ไม่ว่าจะเป็นโกรธ น้อยใจหรือดีใจสุดๆ มันผุดขึ้นมา ลองย้อนกลับไปดูสักนิดได้ไหมว่า การกระทบแรกสุดที่จุดชนวนมันขึ้นมาคืออะไร แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราลองแค่เฝ้าดูการกระทบนั้น โดยยังไม่รีบร้อนที่จะสร้างเรื่องราวใด ๆ ต่อเติมเข้าไป